นี่มานี่เลย มานี่
เนี่ยเรามาอีกหนึ่งสถานที่นะครับ รู้สึกจะมีงาน
วันนี้เรามาเกี่ยวกับกอล์ฟใช่ไหมครับวันนี้เรามาเกี่ยวกับกอล์ฟ
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่า วันนี้มันเป็นวันแข่งกอล์ฟด้วย
วันแห่งกอล์ฟ
ก็ ตอนนี้คือเป็นการแข่งขันกอล์ฟ
Asian Tour
International Series Thailand คือ
Asian Tour
Asian Tour นะฮะ ก็เป็นแมตช์ที่
ดู แบบที่สนามนี้ที่แบ็กเมลเทน
Black Mountain นะครับ
3-6 มีนานี้นะครับ มาดูได้นะครับ
3-6 มีนา
4 วัน
นี่ครับก็จะมีบรรยากาศนะฮะ
3 4 5 6
ก็ตอนนี้คือเขาตีเสร็จแล้วฮะเราก็จะมารีวิวเพราะว่าวันนี้เรามาทำเกี่ยวกับกอล์ฟแล้วก็กอล์ฟอสังหานะครับวันนี้
แล้วคุณมาเกี่ยวอะไรกับที่นี่ครับถามหน่อย
อ๋อคือเราถ้าเราทำกอล์ฟเราก็ต้องมารู้การแข่งขันของกอล์ฟนะฮะ Asian Tour นะฮะ ก็เป็นสนาม Black Mountain วันที่3วันที่6ครับผม
อันนี้ดู leaderboard นะฮะ
อันนี้ scoreboard นะฮะ
leaderboard leaderboard
ก็จะมีคะแนนสูงสุดต่ำสุดนะฮะของวันนี้นะครับผมก็จะมีวันนี้ผู้นำร่วมก็จะเป็น
เอา
10โอ้วันนี้16 under par ใช่ไหมฮะ
คนเล่นกอล์ฟต้องมีความรู้นะ
ครับ นี่คือตอนนี้เป็น scoreboard นะฮะ
นี่ leaderboard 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 leaderboard
leaderboard นะฮะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นการแข่งขันที่จบลงแล้วก็ นักกอล์ฟก็ขึ้นไปกินข้าว
อันนี้วันแรกวันแรกวันแรก
วันแรก
วันแรก
เดี๋ยวตากล้องอย่าไปซูมตรงนั้นเยอะมานี่ มานี่มานี่
ตากล้องบอกว่ามาทางนี้หน่อย <laughs> โอเคครับมาทางนี้เลยฮะ สนาม Black Mountain เป็นสนามที่ VIP นะฮะก็จะเป็นสนามที่
เป็นสนาม5ดาวเลยระดับ 5 ดาวเลย
5 ดาวของระดับ
ของที่หัวหินเลยหัวหินเลย
หัวหินนะฮะ ใช่ครับผม ก็เรามาทำคอนเทนต์วันนี้ก็อยากให้ FC ได้ดูนะฮะ
แล้วคุณได้ไปกี่หลุมครับวันนี้
อ๋อวันนี้ได้หลุมเดียวครับผมหลุมแรกครับผมตี
เออ
ก็วันนี้ก็สอนกอล์ฟ
เฮ้ยแต่ผมว่ามันคลิปนี้มันไม่ใช่สนามนี้นะ <laughs> คุณมาผิดสนามหรือเปล่าเนี่ย
แต่ คือสนามนี้มันเป็นสนามที่เราตั้งใจที่จะมาทำคอนเทนต์ให้ FC นะครับ ก็จะเป็นสนามที่ VIP ฮะชื่อ
แต่ผมเห็นในคลิปนี้เห็นคุณไปตีอีกหนึ่งสนามนะ
Black Mountain อ๋อสนามนั้นก็จะเป็นสนามรองครับผม นะโอเคงั้นเดี๋ยว เราถ่ายทอดให้กับทาง FC ดูนะครับผมว่าตอนนี้เป็นงาน จริงๆอะตรงนู้นจะเป็นวิวนะฮะ ไปดูไหมฮะ นิดนึงนิดนึงฮะไป นิดนึงฮะนิดนึง
โปรกอล์ฟทัดทอนนำ
โปรแกรมสตอ
นะครับ นี่เราเป็น นักกอล์ฟเราก็ต้องมาอยู่กับกอล์ฟนะครับ
เดี๋ยวตะกอนต้องมาดู
อันนี้ก็จะเป็นสนามวิวสนามเป็น Black Mountain นะครับผม นี่ อันนี้เขาเรียกว่า Secret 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 ครับผม เห็นไหมครับ
เดี๋ยว
VIP มากเลยฮะ
วิวนี้วิวนี้เน้นหน่อยคุยกัน
ก็
ท้ายคลิปท้ายคลิป
มาดูนะ ครับผม
ท้ายคลิป สำหรับมือใหม่เป็นไงเหมาะไหมสนามนี้
ก็มือใหม่ก็เหมาะฮะมาทำคอนเทนต์ได้ครับผม แล้วก็มาที่สนามได้ก่อนครับ การที่จะออกรอบนี้สนามนี้ก็ถือว่า VIP ฮะ ต้อง VIP จริงๆ
VIP
Class World Class นะครับ
อ๋อระดับ world class เลย
World Class ครับผมครับต้องผ่านโปรทัดทอนก่อน
มือใหม่ได้ไหม
มือใหม่ได้ครับ ก็เข้าค่าย ไทย Angel Investor
อ๋อ โอเค
แล้วก็เฮียแบงค์เฮียศักดิ์สามคนเราเนี่ยจะเป็น
เดี๋ยวท้ายคลิปให้โปรแบงค์แนะนำมือใหม่นิดนึง
เรา
ครับผม
ก็ถ้ามือใหม่ก็ต้องเขาเรียกว่า แรกๆอาจจะดูคลิปก่อนโปรคลิป
ปกคลิปเราจะสอนเทคนิค
มีคลิปดูได้นะฮะ แล้วก็หมั่นซ้อมในสนามได้แล้วก็ดูโปรคลิปไปด้วย
ครับผม ใช่ จับไม้บ่อยๆครับผม
ประมาณเนี้ย เราจะได้เองครับ
โอเคงั้นก็สมาชิกไทยเกิลใครสนใจก็
เพราะ
inbox มาเลยนะครับ
ครับ
ครับผม
สอนฟรี
ครับครับ